ด้วยค่ะดูเดี๋ยวแพรซิมอีกก้อนซิมรอบที่ร้อยนะคะ ทุกคนค่ะแพรนะซิมนะมันนัวนัวเด้อค่ะแซ่บแซ่บเดี๋ยวซิมอีกก่อน แซ่บแซ่บค่ะทุกคน นัวนัวค่ะนัวนัวนัวอีหลีแซ่บแหงมาเด้อมาเด้อค่ะ แซ่บแหง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะลดเสียงดังหน่อยนะคะเอ่อแพรจะทำกับข้าวอะไรเดี๋ยวจะ เอามาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะวันนี้ว่า คือที่บ้านแพรมุกดาหารนะคะ น้องสาวแพรด้วยค่ะเอามาให้แม่เพิ่นหรือน้าแพรเองนะเขาส่งมาให้ค่ะเพื่อนๆตรงนี้ค่ะ อันนี้ชะอมซื้อเองด้วยค่ะเด้อ อันนี้ชะอมนะซื้อเองนะแพรซีแกง มีเมนูนะคะทุกคน เอ่อโมโหว่าทางอีสานบ้านเฮากะทางอื่นกินเป็นบ่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าทางแพรนะคะ มันคือ เพื่อนๆค่ะ ยอดอ้อยค่ะ ผู้ใดผู้จักแน่เพราะว่าช่วงนี้น่ะ หน่อไม้มันหายากเนาะค่ะเนาะแล้วบ้านแพรนะ เขาปลูกอ้อยกันหลายทุกคน น้าเพิ่นก็เลยเนี่ยค่ะสงสัยลูกสาวเพิ่นจะกิน ว่าโอ้ล่วงแล้ว ยอดอ้อยค่ะเพื่อนๆเบิ่งค่ะเดี๋ยวแพรก็สิมาแกะเนาะค่ะเนาะนี่แกะเนี่ยค่ะแกะ แกะแกะแล้วก็เอาไปต้มค่ะเพราะว่ายอดอ้อยมันเปรี้ยวนะคะต้มต้มให้ความเปรี้ยวมันออก นิดนึงสักประมาณครึ่งชั่วโมง สิบห้านาทีก็ชิมเอานะคะทุกคนเพราะว่ามันบ่ขมมันมันเปรี้ยวเนาะยอดอ้อยมันเปรี้ยวกับต้มต้มแล้วเฮาเฮ็ดจังใดเฮาเอามาแกงคือหน่อไม้นี่แหละค่ะใส่เห็ดใส่ เอ่อชะอมนะวันนี้ใส่ชะอมนะคะเดี๋ยว แพรสิได้แกงให้เพื่อนๆดู ส่วนนอกขาเด้อค่ะเด้อ นอกขาสวยงามมากโอ้ย ทุกคนค่ะ เด้อค่ะเด้อ ทุกคนค่ะ เด้อค่ะเด้อ เด้อค่ะทุกคนป๊าดนอกขางามงามค่ะทุกคนวันนี้สิมีแค่ยอดอ้อย ยอดอ้อยนะคะเด้อยอดอ้อย แล้วก็ผักหนามแล้วก็นอกข่าเนาะค่ะเนาะนี่นอกข่านอกข่านอกข่านะคะ เดี๋ยวให้สิแกงทั้งเพื่อนอันผู้ท่ากินจะท่ากินอยู่ <laughs> เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวถ้าแกงแล้วแล้วระหว่างแกงกันเดี๋ยวแพรกะสิให้เบิ่งนำคล้ายๆแกงหน่อไม้ค่ะบ่แม่นคล้ายแกงเหมือนกันเลยนะคะกับวิธีการแกงหน่อไม้นะคะทุกคนโอ้โห เนี่ยค่ะโอ้ มีนี่ด้วย มะม่วงลูกใหญ่ลูกโต ใหญ่กว่าฝ่ามือแพรอีกด้วยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆย้ายใหญ่มะม่วงอีหยังค่ะเนี่ย อันนี้ก็ค่ะเจ้าเอามาฝากคือกันด้วยค่ะ โอ้ยจะได้ของฝากดีแท้เฮานี่ อันดับแรกทำยังไง อันดับแรกแพรกสิมาปอกด้วยค่ะเพื่อนๆปอกก็ไม่ยากนะคะ ยังสดๆอยู่เลยค่ะ เพราะว่าน้องสาวแพรว่าพัสดุฮอตเมื่อวานนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ปอกแล้วก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะนะคะ ปอกยอดอ้อยด้วยค่ะเด้อถามว่าแซ่บคือกันเด้อค่ะคุณใส่ข้าวเบื่อเนาะค่ะเนาะ อันใดที่มันแก่ๆเราก็ตัดออกเด้อค่ะเด้อตัดออกให้มันเหลืออ่อนๆนี่ค่ะเนี่ยอ่อนๆนะคะ อันนี้ที่มันแก่ๆก็เอาออกนะคะ ตัดออก เอ่อมันสิกรอบๆด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มันจะกรอบๆนี่เฮากะแกะออกแนวนี้นะคะเนาะตัดออกอันนี้นะคะแกะก่อนเด้อค่ะเด้อส่วนตัวนี้ก็คือมีเห็ดด้วยนะคะทุกคนกะมีผักหนามนะคะ แล้วก็นอกข่าด้วยค่ะ แพรต้องใส่น้ำแล้วแหละเนาะเนี่ยค่ะทุกคนนะคะนอกข่านอกข่ามีผักหนามค่ะใส่ไปนิดหน่อยค่ะบ่ใส่หลาย เอาไว้นึ่งกินจ้ำแจ่วเนาะค่ะเนาะ <laughs> มีเห็ดหูหนูนะคะ แล้วก็มีชะอมนะคะ เนี่ยค่ะสองอย่างแค่นี้ก็แซ่บแล้วนะคะแซ่บแล้วนะคะเนี่ยค่ะเพื่อนๆ พอเขาต้มแบบให้มันหายเปรี้ยวแล้วนะคะ สักแค่ต้มประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ประมาณยี่สิบนาทีนะคะ ให้มันหายเปรี้ยวเราก็เอาน้ำยะนางมาใส่เด้อค่ะ คล้ายๆแกงหน่อไม้นะคะ <laughs> คล้ายๆแกงเปิ้ลนะคะทุกคนแค่เราใส่ยอดอ้อยแทนนะคะ มันก็จะกรอบๆคล้ายๆหน่อไม้ด้วยค่ะ พอเรามาต้มมันก็จะอ่อนจะนิ่มลงเนาะเนี่ยค่ะ ยอดอ้อยที่แพรได้เฮ็ดไว้นะคะอืมควันควันควันนะคะ นี่นะคะเนี่ยค่ะ พวกเครื่องประดับเขานะคะ เครื่องประดับ ก็จะมีนอข่านะคะนอข่านอข่านอข่านะคะเนี่ยค่ะแพรมาหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ อันนี้ก็ยอดผักหนามเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เห็ดหูหนูสามอย่างค่ะ เดี๋ยวชะอมหรือผักขะเราตบท้ายเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแพรคนให้มันเข้าที่กัน รู้สึกว่าต้องเติมน้ำด้วยค่ะ อย่านางอีกจักหน่อยนึงรู้สึกน้ำมันจะน้อยไปนะคะเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาใส่ตำพริกข้าวเบือด้วยเด้อค่ะเด้อ ให้น้ำมันเข้มข้นนะคะพริกข้าวเบือเฮ็ดคือแกงหน่อไม้ค่ะ เพื่อนๆแต่กะแซ่บนะคะ มันจะกรอบๆเนาะค่ะเนาะถ้าคนเคยกินกะสิฮู้เนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ ใส่ข้าวเบือนะคะพริกข้าวเบือนะคะ ตามลงไปนะคะทุกคน พริกข้าวเบือนะคะ คนให้เข้ากันนะคะทุกคน เริ่มแล้วค่ะ เริ่มยุบเริ่มอย่างอีกจักหน่อยค่อยมาปรุงกันค่ะเพื่อนๆ คนที่ข้าวเบือแป๊บหนึ่งเนาะสิบ่ได้จับก้นหม้อเด้อค่ะเด้อ หนึ่งทัพพีนะคะทุกคน ปลาร้านะคะปลาร้าปลาร้าปลาร้านะคะ ส่วนผงนัวก็หนึ่ง สอง สาม มีเพิ่มเติมนะคะทุกคน อูมามิอูมามินะคะ อูมามิเพิ่มความนัวนะคะ เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ยลำบากด้วยค่ะ จับกล้องผู้เดียวนะคะ คนให้เข้ากันนะคะคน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  มีแพ้ไปแอบใส่หอยน้ำเด้อค่ะเด้อ แต่ใส่บ่ได้หลายค่ะปานใดค่ะ เพราะว่ามันค่ำมันดึกแล้วนะคะคนรอกินก็รอนะคะทุกคนแพ้ก็เลยใส่ไม่หมดนะคะจริงๆซื้อมาเท่าไหร่สามถุงนะคะเพื่อนๆ ถุง ก็เลย รอให้มันเดือดอีกจักน้อยค่อยเอาผักคะมานะคะเนาะชิมดูก่อนนะคะถ้าไม่พออะไรค่อยเติม ท้ายนะคะ ผักขะหรือชะอมนะคะทุกคน สุดยอดเลยค่ะทุกคนหอมหอมมาเด้อค่ะคนละถ้วยคนละถ้วยเด้อค่ะเด้อผู้ใดซ่ากับเบิดเด้อค่ะ เมนูนะคะเมนูเด็ดวันนี้นะคะทุกคนแกงยอดอ้อยอ่ะผสมอ่าน้องข่ามีผักหนามนะคะมีมะหอยน้ำเด้อค่ะ <laughs> เด้อค่ะทุกคนขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สำหรับแกงยอดอ้อยวันนี้ก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆค่ะ